แค่ขอเวลาจัก30 ชั่วโมง
โอ้ย
โอ้ย แต่3 นาทีกับว่าเนี่ยเว้ย
3 นาทีกับพี่น้องค่ะ
วันนี้ขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับมื่นจะเดินทางกลับออสเตรเลียแล้วนะครับ ขอบคุณที่ support ลูกๆเสียงวิหคทุก ๆ ชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์งามๆนะครับมาไล่ละมาไล่อีหลีเนี่ยละเนาะแม่บ้าง ครับผม
ขอบคุณแม่ยกอันดับหนึ่งครับแม่หอยนะครับ
ขอบคุณครับ
แม่หอยจากกูแก้ว
เอาพี่น้องครับผู้ใดบ่ท่านได้ถ่ายรูปกับหลาน หรือว่าจะถ่ายรูปกับน้องอ๊ะอายนะคะจะเข้าไปถ่ายหลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อเนาะหล่าเนาะ
ครับ เอาอีหลาบอกกับพี่น้องได้อลูกได้อบ้านนี้
ถ่าย อาทักทายอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ค่ะอีหลากับกราบขอบพระคุณความหักความแพงขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาลัยจากแก้อ้อยออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ยายครูพันธ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณของฝากของตอนนะคะ ขอบพระคุณชุดสวยๆจากแม่ฮักออสเตรียด้วยนะคะ
ไป ใส่ขืนมือแรกบอดี
แม่ค่ะ
มีหอดขน
จะอ่อนคัก คนซี่ออกซี่ออกปานไก่ง่วงเอารถแห้งสาวเอาไว้งามคัก
เสร็จแล้วนะ ป้าเปอร์เซ็นต์สุดไหมตีมือนี่
ลบลบ
ค่ะ
โอ้ยจะปีแล้วก็ จะปี
13 ปี
13 ปีมีผู้เบาไปลูก
บ่มีค่ะมีแต่ผู้สาวค่ะ
โอ้
ว้าย
ย เรื่องวางสั่น
เอา
นี่แต่
ลูกเจ้าไงเป็นสาวหรือไงเป็นบ่าวเดี๋ยวนี้
เอาก็สิบ่เรียกเป็นเบ้าที่เขาว่าเขามีผู้สาวน่ะแม่ เอาสา
มามีเนาะมาจากไหน
สิบ่ได้หาเอาลูกสะใภ้บ้านใส่เผาซะบ่
อุ้ยอย่าไม่เอาจะให้ใส่เผ้าอย่าว่าเอาไม่เอา
ฮะ
เห็นบางเฮรถเฮแล้ว
เป็นหยังขึ้นมาจังสั้น
กินเหล้าเก่งเก่ง
โอ้ย
แด่หอดแง่หุ่นตัวผู้ลังคน
พี่รถแห่ที่บางเว้นนี่
โอ้ยไม่รถเฮไอเอ้ยมันยังขิ้งไห้มาสั่น
ให้ฮัสแตกเนี่ยแหละไอ้คิง
พันอยู่พันจูงสร้างมาหาเล่า
โอ้ย
อย่าหลอกขวัญไอ้จานที่หลี
แต่คนจะไหนจะงานสร้างไม่เอา
ก็จะประเดี๋ยวเป่าหน้าหมอไอ้
บัดเบียร์มาสั่นเบียร์สร้างมันก็ดกเอาอยู่แท้
เออเอาอีหลาปีนี้เดี๋ยวลองในล้ำมาบอกสุปีน้องฟังดูล้ำเป็นอีหยัง
อันเริ่มเป็นตัวโกงค่ะ
เป็นตัวโกง
เอาขึ้นมายืนตรงเฮ็ดโกงเฮ็ดอย่าง
แม่นค่ะ
อ้าวบอกเป็นโกง
เป็นยังกอก
ตัวโกง
โอ้เป็นโกง
หมายถึงตัวร้ายเนี่ย
ก็กะว่าจังสั้นนี่
อีหลารับบทเป็นตัวร้าย
แม่นค่ะ
ออกช่วงไหนบอกพี่น้องพาเบิ้งด้วยลูก
พี่น้องคะอีหลาออกว่าดึกดอกค่ะ แต่ว่าอีหลาออกเช้าค่ะ
อ้าว ออกเศร้าจะได้ตี 3
สิมาตี 3ยังบ่ได้ออกอีหลีได้ออก6 โมง
เรียนที่ดี
รับเรื่องอย่างก็บอกพี่น้องดู
เกาหลีผีกองกอยค่ะ
โอ้ยเกาหลีผีน้อย
เกาห
หลีผีน้อย
เกาหลีพี่หน่อย
หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ชาวต่างชาติกับแม่
เอา แปลเป็นภาษาอังกฤษว่าจังไหนสา
Korea God mini
เอาคือว่าจังสัน
เอา Korea ก็เกาหลี
เออ
God ก็ผี
เออ
มินิก็เล็กๆน้อยๆ
อ๋อ เห็นว่าจังสันติสันนะ
แปลตรงโต
เออมือแรกนี่รับเป็นตัวโกงนะครับมูพวกอายุซ้ำๆกัน13 14 ปีบางคนก็อดหลับอดนอนบ่ได้
แมนครับ
มาเบิ่งมือดิลองเล่นให้พี่น้องเบิ่งดู
สาธิต
ดามยสาเดี๋ยวพอสิพาดา
เดี๋ยวหนูได้เองค่ะพ่อ
อ้า
มื้อนี้หนูมีเรื่องแค้นใจแห้ง
น้ำ
หนูสูนว่าสั่น
นี่อย่างอีบัด
รู้สูรวสัน
กูเฮ็ดยังให้หลานเครียดเนาะ
ป้าสิโท
เออ
แล้วมาเขาเรื่องไม่สบาย
ยายจ๋า
จัดการไปแล้วลูก
ลาบอกให้ทอดไข่เยี่ยมๆให้ลากินมันคือบ่เยี่ยม
ยังก็ลูก
ทอดไข่เยิ้มๆคือบ่เยิ้มพะนะ ยายขอโทษยายเปิดแก๊สแห้งโพด
โอ้ยเงาสิเอามาดามเนี่ย
ก็มาเป็นเรื่องไง
ทอดไข่เยี่ยมๆมันเองคือมาเยี่ยม
ยายสาเขาเห็นหยังอยู่ สันตายจะให้รอดเหรอ ว่าแต่ตอนนั้นแพ้ว่าเพิ่งจะของ
เอ้ามาเล่นจังไหนขั้นมาเล่นยายพูดกับเครียดตัว
ที่แม่นเบิด
เขียดแห้งเขียดค่ะ
อย่าเครียดอะไร
เขียด
เอ้าก็สิเครียดโพด
เวลาไปเอาเงินกับพี่คนสวยหน่อยลูก
แป๊บคอยเชื่อแล้วล่ะว่าลูกเจ้าสิไงเป็นเบ้า
เป็นยัง
เห็นผู้สาวหลับเป้าแง่งไส้ไหมเอา
ขอบคุณน้องเนทปรินนะครับจากทีมงานวงเจริญบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้ผู้นี้ตีเนตรปรินน่ะ
นี่แหละพิธีกรปากหวานด้วยกันเลยนี่
แป๊บพี่มาสนใจมาอยู่นี่นะตี
พิธีกรสิขามึงทิมนี่มึงบอกเป็นตัวทิมตัวแดนเด้อ
พิธีกรวงเขาขึ้นตาหักแค่
บ่แม่นเด้คันมาอยู่นี่สิง่ายไม่ใช่ขิ้งไปพูดนะนะ
ยังไงกูหนีอะไรกูอยู่นี่ซะ
บอสเราอยู่นี่เราย่านสร้างดีโพดนะเขาย่าน
เอาแมงยายสาวบอกพี่น้องฟังดูมือนี่บอสนุไปใส่คือบ่ได้มา
ผู้ลังคนก็เข้าไปถามหาบอสนุเนถามหากำนันแพ้เนก็คือจังสี่แล้วพี่น้องเด้อกำนันแพ้นั่นแล้วไปเป็นหัวหน้าวงอีกวงหนึ่งนั่นก็คือหมอลำอลังการโชว์แต่ว่าบอสนุไปนั่นไม่ได้ไปดูแลเด็กน้อย แล้วไปหาผัวพี่น้องหา แล้วก็เลยมาได้แม่ทั้งอีกแย่งหนึ่ง
อย่างหนึ่ง
รถห้างพร้อมมือนี่
ครับผมพี่น้องนะครับผมฝากหมอลำเสียงวิหกหนุ่มพงศกรหมอลำอลังการโชว์ด้วยนะครับขอบพระคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับบริเสียพานาผมพร้อมให้เมดิวเอเดสกอร์เมคอัพบินมาจากกทมมาแต่งให้ลูกชายพร้อมขอบคุณมากๆนะครับเอาให้ถามสกอนนะ
ถามเนี่ยพี่
เป็นใครหลายมือบาง3-4 มือนี่เพิ่นล่า2 มือได้สา
วันที่21 22 23
เพราะตั้งแต่เศร้าไข่นี่แทนที่สิโพดว่าโอ้ยวันนี้หนูหายดีแล้วนะคะบอบบี้เลย
เอาไป
พอตอนเศร้าไข่ปุ๊บ
โพสต์ไปจังไหน
อกหักน้อยใจเลย อีหลาเปียงคือไปคืนน้ำเขากักแท้
พ่อ
ฮะ
ขอนมไง
ว้าย
เอาไปจะแล้วเราจะ
โอ้ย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 จะมาให้สัตว์จะมาสัตว์
ให้ใส่จะมาออกมาจะมาออกมา
โอ้ยดีเอ้ยดีปีนามึงแต่งเป็นผู้ชายซะแล้วล่ะ ไอ้วัดเจ้าสี่ซะสอง
ไปจังไหนครับพ่อ
สาวเดินนี้เป่าดังแน่ ถือขี้พ่อมี
เอาไหม
เอาขึ้นก้อนอาจารย์ขึ้นก้อน
เจ้าคืนไล่เขาสิน้ำเจ้าดอก
สาวเดินนี้เป่าดังแน่
โอ้ย
พ่อ มันสูงโพด
ไปรอบนี้ก็ดู
พี่คืนมาได้อีหลีเตี่ย
อันนี้มันเป็นขี้นะดนตวย
ไม่ยังจะแปลอุ้ยขี้นักดนตรีขี้
อย่าแปล
คุยนักดนตรี
สาวเดินนี้เป่าดังแน่
เออ
ดังแบบแบบเขาบ่มอง เขาก็บ่ได้มักเขานั้นบ่คิดมักคิดไปเองเหลือใจเจ้าของ
เนี่ย
สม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 น้ำหน้า ไปเป็นบ้านนอนเฝ้านมเขาเองเขานั้นบ่ได้มักเขาบ่เคยคิดมักเขาไปมักผู้เบาคอนวอย นอนดังแอบปล่อยแอบแซบนอนเฝ้าแต่เขานอนดังแอบปล่อยแอบแซบนอนเฝ้าแต่เขา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
น้องใส่น้อยน้องใส่น้อยนั่นนั่นก็มา
ทึบนะเอิร์กเลยวะ
เอามาตีย้ายยังบัดนี้
ศูนย์
แล้ว
กระตุกต้อมเราดิ
ทำไมพ่อต้องซ้ำเติมหนูด้วยอ่ะ
พ่อบ่